เฮียนต่อแล้วพักหนึงแมันบ่ล่ะ
โดย
แล้ววันนี้ออกมาบัดนี้เนาะ
โดย
ออกมากลับมาอยู่หม่องนอนพี่
โดยล่ะ
โดย
แล้ววันนี้เจ้าขึ้นไปเซตะม่วง
โดย
ไปจังมือเซตะม่วง
ห้ามื้อ
หามือ
โดย
กลับลงมาอีกบาดนี่ โอ้ยเนาะ
อายเนาะสงสาร
ไปพี่น้องเนาะครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะ
ออกแล้ว
อ่ามาพบมาเจอกันมื้อนี้ก็ บ่ายโมงพี่น้องเนาะไปแซงกำลังสิเข้าไปอ่าปั๊มปตทกับลุงพี่น้องเนาะกับลุงเฮิมอ่า มาเติมน้ำมันให้แหละพี่น้องเอ้ยแล้วเข้าห้องน้ำห้องใน
วันนี้เที่ยวแบบ
มาพบมาเจอนี่แหละพี่น้องเนาะทางน้องปูปลา อ่าปูปลาหน้าน้ำแล้วก็ทางแม่เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยพากันมานั่งอยู่นี่สิโยกย้ายถิ่นฐานไปทางไหนอีกเด้ เนาะพี่น้องเอ้ยมาลงตุงตุ้ยแท้นี่สบายดีเด้อเนาะ
น้องๆว่าจะการเรียนเออ
โดยสบายดี
โดย
เอาสบายดีขึ้นมา
สบายดีจังล่ะ
เออสวีอ้าย
<laughs>
เออ
ให้จะใช้กรุ๊ปนี่
เอาเอื้อยเพิ่น
ปิดหน้าปิดตาแท้
เพราะเอื้อยเราอ่า เอ่อไข้ขึ้นหลายไข้ขึ้นหลาย
อ๋อเอากัน
สงสัยช่วงนี้นี่บ่ได้ไปหาหน่อไม้ยุงบ่ได้กัดหลาย
โอ้ยมากินกันนะอย่าว่า
อ่านคืนละวันนี้มัน
หาหากระยามานี่แหละ
โดย
ยาไป
ต้องวางดีๆนะว่าโทรศัพท์มา
ยายาไปมื้อนี้เนาะ
หากระยาขายไม่มื้อนี้
โดยโดยเออ
ยาขายมื้อนี้
เด้สิมาหลักเอาน้องได้ล่ะสองคนเด้
โดย
แล้วก็ผากมาเด้เนาะ เออแล้วเอ้ย
เขาผากมาแต่เซโปนขึ้นเซโปนน่ะวิเงินค่าโรงเรียน
เออ
มีเงินค่าเสียค่าโรงเรียนน่ะเพิ่นให้มาว่าซั่นว่า แม่นบ่ลูก เพิ่นว่าได้ใดเด้อลูก
มา มาแล้วบ่น้องล่ะ
ปูปลาดีๆเด้ปูปลาปูปลาวัฒนา
โดย
เออปูปลา
บ่ บ่นาง
ฮะ
เพิ่นว่าได้ใดลูก
เพิ่นว่าบ่เพิ่นก็บ่มีเงินคือกันเพิ่นเว้าให้เรามาเอาเงินนำแม่เรา
โอ้ลายเลยมันแม่น่ะไปจับเลยนี่
<laughs>
ที่เขาจะได้
นี่เขาสิตายเห็นไหมนะเพชรมาเอ้ยน้อพี่น้องเอ้ย
ลงมาแต่เชโปน
โดย
แม่น
หากะมานี่บ่นี่นะ
โดยล่ะบ่แล้วแต่สาวได้แล้วเออสาวได้มากแต่
น้องมาสองคนเลย น้องขึ้นไปอย่างเดียวเอ้ยเพราะบ่ได้ขึ้น
บ่บ่ได้กินบ่มีเงินได้แหละ
โดยโดย
คงเคยข่าวผ่านมาเลยเนาะวันนี้แหละเพิ่นแล้วเข้ากลางปีแล้วมันแพงได้โรงเรียนนี่ล่ะ
คือบ่เฮียนอยู่นี่เอ้ย
เออปีสิมาก่อนปีนี้มันสิบ่ทันเลยล่ะเอื้อยนั่นสิเบิ่งเองบัดนี้
โดย
หาคุณใหม่น้ำมันขายพอในน้องกินนี่ล่ะ นี่แหละ เออ
เอาก่อนสัมภาษณ์เลยเจ้า ถามที่ไปที่มาเพิ่น
เออเอาดูลูก
โดยโดย
อืมกูปา
สิให้ เข้าไปพูดบ่ เจ้าสิเข้าไปพูดบ่
โดย
เออ
เราสั่งโทรศัพท์อยู่
ชากัน
ฮะ
เออบ่เอออันอันไปส่งน้องก็ย้ายทาน้องทาเอาโทรศัพท์
อ๋อ
มันฉากโทรศัพท์อยู่
โดย
โดย
โอ้ยเนาะ
จากอยู่ใช้โทรศัพท์ล่ะ อยู่ร้านค้านี่บ่
โดย
อ่าบัดนี้ถ่าโทรศัพท์ก่อน
โดย
โดยบ่ได้เป็นหยังหรอก
เว้นบ่เลยกระเป๋านี่บ่
โดยล่ะอันพวกอันเมืองนอกอะไรชื่อเอ้ยเนาะนี่ก็ได้
โดย
บ่แม่นอันเครื่องของนี่
โดย
อันทางอิหร่านมาแต่พุ่นบ่
เกิบน้องก็ว่าสิไปเข้าโรงเรียนน่ะเกิบรองเท้าหยังก็มี
เออโรงเรียนเออก็ แล้วมันบ่ได้ข่าวซ้ำล่ะเอ้ย
อ๋อแต่บ่ได้ไปเรียนซับ
บ่ได้เรียนซ้ำบ่บ่มีเงินค่าเรียน
ยามัน บ่มีค่าโรงเรียนแต่เก่าคือว่าสิบ่แพงปานนี้เนาะแต่เก่าคือว่าสองแสนนั่นล่ะเอ้ย
โดย
โอ
บัดนี้ก็น้องก็เมื่อน้องก็กินหมดแล้วเงินเนาะซอหยังเงินจะนั้น
้
งูพอหาสิ
โดย
เออ
อ้าวเนาะ
งอนได้บ่เออปูปลานี่ล่ะเออ
พี่น้อยโพดแท้นี่เนาะ
ลำบากล่ะเอ้ย
เออเฮา ครั้งแรกเด้นี่ผู้เห็นเจ้านี่
เออเอ้าเอื้อยเพชรเนี่ย
อ่าเปิดขึ้นแน่หน้าตานะ
อันนี้แหละบ่ได้งาม
หน้าตายังตลก
ป้าผู้มักงามพี่น้อย ไปหาหน่อไม้มื้อนี้บ่
เออมื้อนี้ผักได้สิมารับน้องเด้
ขี้ตา ขี้ตา
เออ
ว่านนี่ป้านะมาค่ะ
บอกขี้ตาคือบอกขี้ตา
โดยลูก
โดย
เออ
แกขี้ตา โอ้ย <laughs> อันน่ะทางน้องปูปูพานี่ มาได้เมืองเชฟโบนซั่นบ่ล่ะ
โดย
ทำไมอัน
บ่แม่นใดทั้งเทศมวกได
ฮะ อยู่ไสนะ
เทศมวก
เชทะม่วง
โดยแมวว่าพิษ
อยู่เมืองพีนนี่บ่
โดย
บ่ฮอดเชฟโปนครับเนาะ
บ่ฮอดคันเชฟโปนจะขำบ่ได้ฮอด
อยู่เชทะม่วง เออ โอ้ยไปนำกันบ่กับน้องเจ้ากะ
โดยล่ะ
โดย
แต่เอื้อยเพ่งอยู่คนเดียว
อันเจ้าน่ะยังยังอยู่กระต๊อบหม้องเก่าบ่เดี๋ยวนี้น่ะเอ้ย
โดยโอ้ย อยู่แล้วเนาะเออขอแต่ว่ามีสังกะสีมีผ้าเพียเอื้อยอยู่ไปแล้วเนาะคงอยู่ไสก็เอื้อยอยู่บ่ได้เนาะ มันแบบว่าไกลถิ่นได้ล่ะ
อ๋อ
เออหมู่ละได้เอื้อยเป็นสั้นสองสั้นสามสั้นเอื้อยบ่มีหยังพอแต่ว่ากุ้มน้องก็พอได้ล่ะเอ้ยเอื้อยบ่อยากได้หยังแล้ว
เป็นนี่ใดสังกะสีมันมันรั่วบ่
มันจะรู้มาแล้วน้องเอ๋ยอยู่บ่ได้หัวมาแล้วฝนตกมาแห้งเอื้อยนอนบ่ได้เนาะ
เอออยู่ในอันโกนชาติเลยบ่หม้องเจ้าอยู่น่ะเฮาก็บ่ได้เข้าไปจักเทื่อ
เออก็มีแต่มือซื้อมือนึงก็บาบุญบาหยังบาหลายคนไปหลายได้ได้พวกฉันทุกเจ้านี่
โดย
บ่าวยาวก็ไปหวานนี่เนาะบ่าบุญไง
อืม
เขาไปเจ้าเอื้อยเลยเลยดอก
โดยโดยโดย ป๊าโธ่เนาะ อ่าแล้วลักตัวนี้ว่าสิขึ้นมื้อเรียนน่ะบ่ได้เรียน
โดย
บ่มีเงินไปต่อซ้ำบ่
อย่าเลยอืมออกเลยหาทำงานกินแล้วล่ะเดี๋ยวเอื้อยก็หาผัก
โดย
อันว่าสิขึ้นไปเรียนนี่ไผส่งเจ้านั่นล่ะ หรือว่าเจ้าไปเองบ่
ฮะ อืม เป็นแบบเครื่องของนี่
อ่าไปเรียนไหม เจ้าขึ้นไปนำพี่น้องบ่
โดยเด้
โดย
แลพี่น้อง ทางพ่อเก่าเราเด้
อ๋ออยู่อยู่เชตะม่วงพุ่นบ่
โดย
โดย
แล้วเอื้อยผ่านมาแล้วเอื้อยเอาไปเฮียนอยู่พุ่นเนาะบัตรบ่มีเงินเลยเอื้อยเอาลงมาเด้
โดย
นี่นะ อย่าแล้วบ่เฮ็ดแล้วบัดนี้หาทำงานกิน
ขอบคุณ
แต่ก่อนนี่เจ้าเฮ็ดงานอยู่นี่แม่นบ่น้องล่ะ
โดย
วันนี้บ่ได้เฮ็ดต่อบ่วันนี้ฮะ
โดยเขามั่งห้าแล้ว
อ๋อ
บ้างก็คือว่าเพิ่นสิใหญ่ๆคือกันนะวะ
โดย
เจ้าก็ไปถามกับเพิ่นก็เอาบ่ได้อึดดอกงานเฮ็ดให้เอื้อยถามเองก็ได้เนาะคงคอยอยู่สวรรค์อยู่แล้วล่ะ
โดยโดย
พอได้กินน้ำปลาในคอนี่ล่ะ นี่แหละ
เออ อ้าวเนาะบัดนี้เรียนบ่ได้เรียนมาเฮ็ดงานต่อ
เลยล่ะเฮ็ดได้เนาะเฮาบ่มีเงินเด้น้องเอ้ยอามาจะใส่เนาะ ยาแล้วมันบ่เฮียนมีแต่เฮียนแต่บ่าวน้อยนี่
อันบักล่าอันด่าเจ้าเรียนอยู่นี่บ่เจ้ากะ
โดย
อยู่ปหยังเด้อเจ้าล่ะ
ข้อสอง
ปสอง น้องน้องปูปลานี่อายุจักปีแล้วเจ้าล่ะ
สิบสามแล้วนี่
สิบสาม
สิบสามอยู่ปหยัง
ปหา
ปห้า โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเป็นนี่ใดเนาะคือว่าบางหนึ่งนั่นก็คือว่า ไปเฮียนแล้วกลับมาอีกแหละ คือไปไปมามา
เออไปซื้อดินอยู่พุ่นแหละเขาก็เอาเข่าโรงเรียนปุบปับแล้วนะ
โดย
พวกว่าสู้พญาสู้นี่ล่ะ เออเนาะจักบ่ได้ขายหน้าเขากว่า ไปอยู่นะบ่อนพญาสู้เนาะซื้อดินนั่นอยู่แล้วแต่ว่ายังบ่ได้เป็นของตัวเองเนาะ แล้วไปอยู่ในเฮือนน่ะนะ เรื่อยไปกันเด้เห็นนี่เห็นบ่
อ๋อ โดย
เออ เก็บมันสับสนกันเนาะกระทึกนึกนองเนาะ เลยเอื้อยละวันนั้นนี้บ่แม่นว่า ยูทูบ ตัวเองแล้วไปอยู่ในเฮือนเขาเจ้าได้นะ แต่ก็ไปเข้าโรงเรียนก็อยากเอาเข้าไว้แต่อันพวกนั้นก็ได้
เอาเข้าก็จะเอามาอีก
จักมันเป็นอีหยังอืม เขาอยากเอาไปเองเอื้อยก็
อ๋อ เฮียนต่อแล้วพักหนึ่งมันบ่ล่ะแล้ววันนี้ออกมาบัดนี้เนาะ
โดย โดย
ออกมากลับมาอยู่หม่องนอนพี่
โดนละ
โดย
แล้ววันนี้เจ้าขึ้นไปเซตะม่วง
โดย
ไปจังมือเซตะม่วง
หามือ
หาหกมือ
โห
กลับลงมาอีกบาทนี่ โอ้ยเนาะ
อายเนาะสงสารมันเนาะ
ชาติแต
สงสารมันล่ะเอ้ย
่นี่พี่น้อง
ผู้ผู้บ่เอื้อยก็เอื้อยยิ้มๆอยู่เนาะเอื้อยก็บ่มีทางว่าได้เอื้อยก็หัวคนเดียวเนาะ กูก็ถูกแต่เนาะกูจะลำบากเนาะเกิดสัตว์เดียวเนี่ยน้องเอ้ย
แม่เอาปืนลง
ไปลาบ่
ระบามาเอาปืนลง
โดย
ปืนบ่
มีหยังถือลงมาน้องล่ะอันนี้ฮะ
บ่มีหยังเออของบ่าวบุญเพิ่นซื้อให้เนาะอันนี้
เอามาแต่ใช้อันนี้นะ
ฮะบ่าวบุญมันซื้อมาผ่าแม่
บ่าวบุญเนี่ยแหละ
เอามาแต่คุณบ่
บ่ได้ ของบ่าวบุญเราเอามาให้
นี่มาแล้วคงสิมาตอนบ่าย
อ๋อ อันมันยังสานี่เอ้ยนี่นะ
แล้วน่ะ
เข้านอกมาเด้หรือมันแต่บ้าน
เขาเดือกินมื้อเช้านี่บ่
โดยโดย
โอ้ มื้อนี้สิเข้าไปพุ่นบ่วันนี้นะ
เด้เดี๋ยวกันนะ กลับไปได้บ่ผู้บ่าวไป
โดยอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะทางแม่เพิ่นไปเวียกก่อน
บ่เป็นหยังลงมาเอง
โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย วันนี้อันสิเข้าไปหม่องนอนเพิ่นบ่นั่นล่ะ
โดย
สิไปเดี๋ยวนี้บ่เดี๋ยวไปเช็คไปส่งให้
เฮาถาโทรศัพท์เต็มก่อนให้ผมถือเมื่อก็ได้
เอาถ่าโทรศัพท์ก่อน
โดย
อืม
เมื่อยไปอย่างอย่างมาเอาหน่อย
โดยโดย
นี่ป่ะตัวแบบกิ่งทางห้องดิ
โดย
นี่ป่ะ
อู้สิหิวเมื่อหาบลุงตุ้งต้วยไปอีกบาดนี้เนาะ เจ้าบ่ได้เข้าโรงเรียนน้องหล่ามื้อนี้บ่ ฮะ ชื่อหยังนะชื่อหยังนะเจ้า
นี่
ชื่อเจ้านะ
อันนี้บ่วาสนา
วาสนา
โดย
อ๋อโอ้คือลูกว่าบุญแท้นี่เนาะ <laughs> น้องวาสนาเด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ มาแต่หึงแล้ววันนี้เนาะ
แต่แบบห้าแล้วนะ
เอาว่าน้ำในเดี๋ยวบ่เสียงซื้อให้
เอออย่างทะเลเนาะเออ
ไปห้านค้าพวก
โสดเนาะ
ไปไปเลือกเอารถละ ไปน้ำกันรถไปไปย่างไปน้ำกันพวกเดี๋ยวนี่ไว้นี่แหละ
ไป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 ไหนเนี่ย
ไปไป
ไปซื้อน้ำก่อน
นี่เหมือนกายก็แบบนี้ก็แบบมันทอดแบบมันบ่รอด
น้องปูปลาไปหน่อยเนาะ ไปซื้อรถล่ะเด้อ
ค่ะ
อืม อืม ไปเลือกเลือกเอารถล่ะซุมเจ้าเอาอย่างเอารถข้าวต้มขนมกัน เอาไปเพื่อแม่เจ้าหน่อยเด้อเอารถคนละสองสามกล่องเอารถล่ะ ข้าวต้มขนมเด้ออยู่ในพุ่น
อีแม่เรากินเอ็มร้อยเด้
ฮะ
อีแม่เราบ่กินนมเรากินเอ็มร้อย
เจ้ากินเอ็มร้อย
โดย
โอ้ในเด้ล่ะอยู่ในเลย กระทิ้งแรงก็มี เออ เลยนั่นแหละ ใช้คือเอาหน่อยถ้าเอาอีกพักเอาอีกล้น
อืมอัน
เอาเอาใส่ถุงนี่ก่อนก็ได้ให้เอื้อยเพิ่นคิดเงินก่อนก็ได้เอารวมกันก่อน
สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด
เนาะ มีว่าน้ำเอาน้ำเปล่าน้ำก็ได้จักสองขวด เอาออกมาลดละสองขวด เดี๋ยวย่างเข้าไปในพุ่นอีกพี่น้อย
เดี๋ยวมันติด
อยู่นี่บ่โทรศัพท์เจ้าศาสตร์ว่านี่บ่
โดย
อ๋อ นะเดี๋ยวรอบเพิ่นไปถามเอาเงินนะเพิ่นก็ได้ละถามราคาตัวใด
เท่าไหร่
โดยเท่าไรล่ะ
สี่สิบสี่
อ่ะเอาให้เพิ่น
อ้าย อย่าบ้าเกมหลาย
อืม
โอ้คนบ่มาเรียก
เลย โดย ไปไปพุ่นละ
อืมบ้าเกมบ่อะไรอืม
กินรถเล่อล่ะเด้อ
ว่าให้กิน
ไปกันกินรถ
ไม่ ให้มาอายให้ไงกิน ผักอายให้ไงกิน
ใครอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แม่
อ่าเลทแน่จังน้อยเนาะ
ซื้อเอ็มร้อยให้เจ้า
อ่ะก็ไม่ได้รีแล้วยัดป้องตัวทีมันก็เสียเนาะโอ้เท้านี่
โดย เอ้ยเจ้าว่าลูกเจ้าว่ามากินเอ็มร้อยบ่
ไม่เอื่อยเหรอ
<laughs> เอาเอ็มร้อยให้แม่เจ้า
กินยังก็ได้เอื่อย
อ๋อกินยังก็ได้เนาะ
เออมันเป็นไง
เออรสชาติในหมู
<laughs>
เออ
เออ แน่คือบ่กินรถ
บอเลว
โอ้ยไปเก็บไว้มันเช้าเย็นมันก็บ่แซ่บแล้ว
มื้ออื่นละวะเนาะมื้ออื่นจะกินละวะไปหาหน่อไม้
มันเราไปหาหน่อไม้แล้วสั่งกิน
เอาไปหาหน่อไม้จังกิน
โดย
ไปจะหา
เออ
น้ำ
ไม่มุกเจ้าคือมันที่จะหมุกหนักบากกับมันนะ
เดี๋ยวฝาก
เออน้ำหมดแล้วกินเด้อ
เอ้ย เอาไว้
อู้เสียงหลังในเด้อพี่น้องไอ้รถล่าง
เออดังได้ลายได้ล่ะ
อ่า ตอนเที่ยงเพิ่นมาพากันมากินข้าวอยู่ร้านอาหารอยู่นี่
มื้ออื่นก็สิไปตัดผมก็จักสิมีเงินหรือบ่เลยไปขายหน่อไม้ก็มื้ออื่นนี่ เออผมยาวได้แหละ
ตัดผมบ่
เออเออตัดผมมันได้
โอ้หัวละหัวละสามพันกีบเนาะ
โดย ทราบพันก็บ่มีได้จ้ะ
ฮะ
สิมาได้จ้ะ
สามพันก็บ่มี
อืม
โอ้ย
เวลาหิวข้าวหิวได้เนาะ
บ่มีแท้เด้อบ่
บ่มี ซื้อมาทำข้าวเบาบุญเนาะซื้อมาแต่ละโลน่ะ
เออ
มาหมากินกับหมาเด้มีน้องมาให้เปลืองแล้ว
เลย
ต้องได้ไปขุดน้ำใหม่คือมื้อ
อืม
อืม
เลยเลย ไปตัดอยู่บ่ซะผมมื้อนี้น่ะล่ะ
โดยบ่มื้ออื่นก็ล่ะ
คือบ่ไปมื้อนี้โลด
บ่บ่ไปมื้ออื่นเอื้อยเอื้อยจังสิพาไป
มื้อ มื้ออื่นบ่ อยากตัดอยู่บ่ล่ะผม
เบิ่งทางตัดก็ได้
ฮะ
มื้ออื่น
เบิ่งทางตัดก็บอกว่าโดย
จะก็ไปตัดอยู่ไสนี่
ตัดอันละ แปดได้ล่ะ
ฮะ
แม่แม่ก่อน
ลักแปด
อยู่ลักแปดนี่บ่ล่ะ
เออ
เออเพิ่นเอาหัวจะได้เด็กน้อยซั่นแม่น
มันตามกระซ่าล่ะ
ฮะ
ถ้าเราบ่ฮอดแล้วประมาณสิบห้า
จะแรกหรือว่าจะโดนแล้ว
เช้าหรือสิบห้านี่แหละเนาะประมาณนี้แหละ
เศร้านี่แหละ
อ่า
ระบาดตอนนั้นผมยาว
ๆ เนาะพวกกระเป๋านี่ก็คือขาดแท้
บ่มีสีเลย
อันอันในกระเป๋านี่เป็นเสื้อผ้านะแพ้เจ้าบ่
เออเครื่องผ่า
โดย
ปูปลาเองนะว่าถวัจนะมันอยู่ที่
อืม
อย่าอย่ากินที่
เออ
อายอาย
พุ่นละเอาไปโยนใส่หม้อขยะหม้องเพิ่นจูดพุ่นเด้อ
ไปทีมไปที่ได้เขาหายได้เขาหายนะ
อ่า เออมันถิ่มมั่วบ่ได้เด้เดี๋ยวเพิ่นหายเด้
โดย พอแล้ว
ไว้ให้แหละเดี๋ยวเพิ่นจูด อ่าเด้อเนาะอ่ามีแฮงอยู่ดอกข้าวเช้านี่กินแล้วบ่
กินแล้ว
กินมาแล้ว
โอเค
อันนั่งแต่รถลงมารถสารมาพี่นั่นเท่าไหร่นะ
เฮาน่ะเจ็ดสิบบ่หรือแปดสิบนั่นแหละเห็นเพิ่นจ่ายให้
เออ
อ้าโธ่แพง
แล้ว
เอาแพงเนาะหลานเนาะก็ย้อนเอื้อยสิเมื่ออือหมดเงินสามแสนบ่ได้กินหยังล่ะเอ้ยทางรถถีบก็ยังบ่ได้เอามาน่ะ
เติบได้นี่เนาะ เจ็ดแปดสิบพันเนาะ เออ
อืมบ่มีเงินกับรถเด้ ยามันเดี๋ยวเอื้อยสิเอามือเอาเองดอกถ้าได้เงินก็
อืม
ที่เมื่ออยู่บ้านดำเนี่ยกูบ่า
เดี๋ยว
บ่
มันตากแดดนะ
มัน
คือว่าไปอนาขายเครื่องยังว่าเราอยู่ห่มอยู่หยังจะข่าวเด้อเนาะ
อืมยาน้องน่ะ
มาพูดเขาก็อยู่ห่มอยู่เด้บ่ได้เฮ็ด
อืม
มันหนำมันเขียวหนำบาดนะแบบหนำลีน
แม่
อ๋อ
เนี่ยนะล่ะ <laughs> เทเองว่า
อืม
ละนั่น
โดยโดย
อะไร
บัดนี้เป้าหมายนี่ เจ้าสิเรียนต่อบ่น้องหล่าบัดนี้น่ะหรือว่าไปขายเครื่องอีก
เขาก็บ่รู้คือกันแล้วเขามีเงินเรียนเขาก็เรียน
ว่า
คือบ่เรียนแบบอยู่อยู่หลักแปดนี่เอาแบบง่ายๆโลด
ก็ได้อยู่
เออ
แต่อยู่ในเมืองมันใหญ่แล้วมันก็ละอายคนเนาะ
อืมว่า
หลักอายไผบ่เรียนเพิ่นหลักอาย
ว่าเรียนอยู่หลักแปดนี่ก็หลายคนอยู่ได้ทางน้องอ่าดิ่งๆนี่ก็เรียนอยู่นี่กับน้องเรา อยู่หลักแปดนี่ อ่าเขาเรียนหลายคนอยู่
โดย
หลักแปดกับ บ้านบ้านธาตุนี่อันไหนใกล้กว่ากัน
ลักแปะแล้วไก่
หลักแปดแล้วเนาะ
อืมไก่ที่บุตรีไปก็ได้เลยล่ะ
เออปันดุทีไป
ใครใส่งานก็สั่ง
ใช่ลูกน้องบ่ล้านใช่
หนังลายเลยนะ
ป้าลูกน้องบ่ล้านใช่เว้ย
เจ้าก็อยากให้ลูกเจ้าเรียนต่ออีกบ่เอ้ย
เอออยากให้เฮียนอยู่ล่ะเอ้ยพอมันกุมปากมันเองเนาะ
เออ
หว่าในปากมันมันมันยังบ่ได้
โดยโดย
เป็นอะไรไปก็ยังบ่ฮู้นั่นล่ะ
เจาะเข้ามา
อืม เรื่องเงินเงินเนี่ยมันสำคัญเนาะ
อ๋ออัน เอาเอาง่ายๆอ่านออกเขียนได้อยู่บ่ซำตอนนี้ล่ะเจ้า
โอ้เก่งได้ล่ะ
ฮะ
อ่านออกเขียนได้อยู่บ่
ได้อยู่
เขียนชื่อเจ้าได้ฮะ
โอ้ลอง
ได้
ได้อยู่เนาะ
ดู
อ๋อ
โดย
อ่าสำหรับถ้าทางบ่เสียงนี่ว่า ถ้าอ่านออกเขียนได้เขียนชื่อได้ใช่ไหมนี่ก็ถือว่าโอเคได้นะ
โดย
เออ
เก่งสาว
อืม
เก่งอะไร
เขาเป็นเอาเขียนชื่อเขาเป็นเจ้าของปสองพูน
โอ้ โดยโดย โอ้เนาะ อีเฮิงเติบบ่สิพากันเข้าไปในพุ่น
นางอีโดนเติบแล้ว
เออยาแหละเออสวะโทรศัพท์ยาน้องพ่อได้มาเล่นเกมเนาะ
อืม เลย
สักกระมุนไว้เนี่ย
เออ
ของทวาสนาเนี่ย
โอ้ย
มันยังเปื่อนๆกัน
อันครอบครัวชุมเจ้าน่ะอยู่ร่วมกันสามคนนี่บ่
โดยล่ะ
คือว่ามีอันน่ะน้องหมาอีกตัวหนึงบ่ของเจ้าน่ะอยู่ไส
เออมีแหละมามันก็อยู่ฐานในเฮือนนั่นแหละ
โดย อยู่เพื่อนอยู่เพื่อน
ถ่ายอยู่เฮือนบ่
เออไก่แดสี่โต
โดย
เออ
สองโตน่ะลุงลุงน่ะไปขายกิน
โดยโดย
บอกบอยเผาเพื่อนตอนไปอยู่พุ่นแบบไปขาไก่กิน
ง่วยสั่งว่าแท้ โอ้เนาะ เจ้าซั่นบ่
นะ
เจ้าซั่นบ่กินน่ะ
ลุงเขาหมดนั่นแหละขาย
อ๋อบ้านใกล้เฮือนเคียงบ่
เออ
บอยเผาเพื่อนให้เบิ่งให้ว่าไปจับไก่ขากิน
คนที่
อื
<laughs>
มเนาะ
อย่าไปแล้วเนาะคนมาไก่
อืม โดยโดยโอ้ยเนาะเฮ็ดได้ ป้าเนาะ
ที่ค่ะ
อ่ะฉันบ่เมื่อแล้วก็ มีแต่ว่าบ่เชียงสิเดินทางไปต่อเด้อบัดนี้เด้อ คำว่าเข้าไปพุ่นสิเข้าไปส่งอยู่
โดย
บ่ล่ะบ่ยากดอกเอื้อยย่างมันก็ได้
ไกลเติบอยู่บ่จากนี่เข้าไป
เออใกล้ใกล้ฉันนะเอื้อยก็ย่างเนาะเพราะว่าหยังล่ะ
ฮอดบ่สองกิโลล่ะ
มันก็ฮอดอยู่เลย
ฮอดอยู่บ่
ใครเด้อ
ทางนี่บ่ตะหน้าไปนี่บ่
เออถีบก็ถีบมันก็ก็
โดย
ย่างเข้าไปในพุ่นเนาะ
โดย
โอ้
มาสอนแนมมันลงแนมแนมทางซ้าย
โดยโดยโดย ฮะน้องแหละ
ซ้าย
เงินทอนจากซื้อข้าวต้มขนมที่นี่เอาไว้นั่นน่ะ ให้น้องเจ้าเด้อไปตัดผมมือเด้อ
โดย โดย
คันว่ามาพ่อมืออื่นมือหน้าบ่ตัดนี่เอาเงินคืนเด้อ โอเคนะ
โดยนะออกมาก็ลูก
เนาะ ไปตัดผมให้เรียบร้อยเด้อ
เออเอื้อยเอื้อยแหละสิ
อ่า
สิพาไปดู
โดย
ไปขายน้ำใหม่เลย
เจ้าได้พาลูกเจ้าไปมือเด้อเด้อ
เอื้อยนี่แหละสิมีไผสิบ่เอื้อยเองเนาะรับผิดชอบเองละมันเลย
เออ โดย
ไปเองรถตามคอคอฮัก
<laughs> อ่าพาลูกไปตัดผมตัดหยังให้เกี้ยงให้ก้อยให้งาม
เนี่ยไหมนะ
เนาะ
เล็บคือบ่ตัดนะคะ
เออเออ
จงได้ระดับนั้นเนาะ
เออ
นี่นี่เลยจำเอื้อยเพอแหละบ่ได้เบิ่ง
มันบ่อยากตัด
โดยโดย
ตัดกะลำ
บ่อยากตัด
จะเบิ่งก็จีเลย
อืม โอ้
จงไว้แกงกินกับเขา
ถ้าบ่ตัดนี่บ่ได้เด้เข้าโรงเรียนเพิ่นให้ตัดอยู่แล้ว
หายหายนะ
ครูตัดมืออยู่
เออคันว่า คันบ่ตัดอยู่นอกก็เข้าไปโรงเรียนก็ครูก็ตัดให้คือเก่า
ครูกับตัดคือกัน
ตัดนี่ทรงผมนี่เห็นบ่อันคือทรงปวกนะ บ่ใช่บ่ใช่บ่ใช่ละ
อืม
เพิ่นสิตัดแบบว่า ลงลงตรงต้วยคือว่าลงโทษนั่นแหละ ประมาณนั่นแหละ
เขาอะเขางงแหละ
เออ
ทรงปวกมันหูว่าทรงปวก
เด้อ ทรงปวกกัดหัวเด้ <laughs>
มันตัวแบบมันเป็นลายๆ
เนาะ อ่ะน้องหล่า
ตะเบินจอตะเบินประ
บ่เชียงสิเดินทางก่อนบัดนี้เด้อ
ปูปา ปูปาตะเบินประ
เอามาไหม
ตะเบินอาจอย
อื
ปูปา
มไหนคือเว้าภาษา
ให้โดนตัดผม
เออบ่ว่าให้มันหูเด้มันหูลาวทางลาวถึง
นี่เหรอเอ้ย เอาเจ้าน่ะเป็นลาวเทิงบ่
บ่ลาว
บ่นั่นล่ะ
ลาว
ลาวเจ็ดปี
ลาวแท้ๆนี่บ่เอาแม่เจ้าคือ
โดย
บ่เป็นเอ้ยอยู่สวรรค์มาแต่
เว้าลาวนี่ซะ
เอ้ยนี่
เราเห็นเขาบอกเราเทิงละกะเราไปถามเขาเราก็เป็นเลย
อืม ว้ายคือเก่งแท้
มีหมู่มีหมู่มีหมู่เด้มีหมู่เราถึง
เราถามเขาแล้วมาแล้วนี่ถกใช่ป่ะ
แต่น้อยๆจะนี่ไปนำกันตอกแก๊กตอกแก๊กน่ะ
โอ้
โอ้เขาด่ากูได้เนาะว่าถึงมื่นตาเบิ่งก็บ่ได้
อืมมาจากภาษา
โดยโดยฮะ
เป็นหมด
ว่า
เออได้ลูก
อ่ะเจ้านั่นแหละไปแบ่งกันเด้อ
นะ
น้องเอาเออให้น้องแล้วให้นั่งสาพันก็พอให้น้องทำสี
อ่ะ เออ
โดย
เออไปตัดผมเด้อมามื้อหน้าคันบ่ตัดได้เอาเงินคืนเด้อ
เออให้น้องไปตัดผมได้
โหโน้ยเลย
เบิ่งได้อ้ายเออโอ้โหได้แขวนะน้องเอ้ยเบิ่งได้โห
เออ อืมแขวกระบอง
แขว
จักปีแล้ว
แปดปีได้ล่ะ
แปดปีโอ้เดี๋ยวก็ออก เดี๋ยวช่วงมันแขวกำลังคอน
แขวเจิง
อันนี้แล้วเอื้อยแง่งอย่างเนาะเอื้อย
ออกหมดยังเหลือ
เออโดย
กับแพงไหนแพงแห้งเลย
แต่ยังเหลือแต่ชิ้นโทษโนหนู
อืม แพงแล้วลูกเต้าเนาะลูกเขาเองก็แพงแล้วบ่แพงลูกสิแพงไผ
เกิดมาชาติเดียวนี่ซ้ำนี่แหละเอื้อยนี่พอแล้ว
ซะเนาะเห็นได้ได เออ
บ่มีหยัง
โดยโดย ไปซะโอเคน้องล่ะสบายดีเนาะ
สบายดี
สบายดีล่ะ
อ่าบ่เสียงเดินทางก่อนบัดนี้
โดย
ไปเฮียนกับโบสมหวังไปหน่อยกลับมาอีกกลับไปกลับมา
กลับไปกลับมาเนาะ
เนาะโคตรแล้วอันนี้
ลำบากเลย อย่าซะออกไปเลย
โอ้ย น่าสบายดีเอ้ย
เออสบายดีล่ะ
เนาะชัดใจกรุ๊ปคักแล้ว
เอาเจ็บเจ็บเออ
ใส่กุ๊บติ
นึกว่า อ่าสายเลือดเบียดบ่แม่นเนาะ <laughs> อ่ะบ่แจ้งขอไม้นี่ล่ะ
จัก จักว่าหัวเราล้าน <laughs> ใส่กุ๊บ
ไม่ไหวแล้ว
ผมมีดอกลูก
อยู่ว่าหลายเนาะเออ
เคยใส่แบบนี้เนาะ
โดยโดย ฟ้าสะเนาะเขาบ่ได้ไปส่งไหมเพราะว่าสิท่าเอานี่อยู่เด้อ
เออล่ะเออเพราะว่ายังยังสิดังไอ้น้องอยู่มันสอนโทรศัพท์เออเออใกล้ๆนึงดอก
อืมอืม โดยโดยอ่ะโอเคเนาะโอ้ยโคตรแดะนี่พี่น้องเอ้ย
มีชาวบ้านอยู่แล้ว
ว่าสิมาไปทำไปเฮียนกับบ่ได้เฮียนจ้ำกลับไปกลับมาอยู่ อืมพี่น้องเอ้ยเนาะฮะจังไดก็ให้ภาพบรรยาย
คือมันไม่ใช่เมื่อนั้นก็เขาจะมาหาให้
อ่าเบิ่งน้ำกันพี่น้องเป็นอีกเคสหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ประมาณสามสิบ
พบเจออ่าวางข้างทางเนาะ
กูให้มึงสามพัน
อ่านี่ก็เป็นคุ้นเคยกันดีพี่น้องเอ้ย
อ่า
ครั้งแรกบุเชียงก็ได้ถ่ายทำเพิ่นพี่น้อยเนาะ
สวัสดีแล้วจ้ะ
อ่ะจังไดกับบุเชียงสิขอเดินทางแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปคือเก่าคือเดิมเด้อบัดนี้พี่น้องเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบบุญขอบคุณ
เจ้าสิกล้าเข้าอย่างไปคนเดียวบ่
พ่อแม่พี่น้องเอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะเข้ามามาชมพี่น้องคลิปของบุเชียงตั้งแต่ต้นจนจบ
โอ้ยเจ้าอย่าเหตุ เขาว่า
แล้วก็ที่บ่ข้ามโฆษณาให้พี่น้องเนาะ ฮะพี่น้องเนาะไว้มาพบมาเจอกันอ่าอีกคลิปหน้าต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ
เออทำงานก็สั่ง